ออย อฎิพร ภรรยาบีม โพสต์เตือนแฟนคลับโดนมือดีแอบอ้าง หวั่นคนเข้าใจผิด เรียกว่าอยู่ดีก็งานเข้าแบบงงสำหรับออย อฎิพร ภรรยาคนสวยของนักร้องหนุ่มบีมกวี หลังโดนมิจฉาชีพแอบอ้างปลอมแปลง เฟซบุ๊ก โดยนำรูปครอบครัวไปตั้งเป็นโปรไฟล์ แถมใช้ชื่อว่า ออย อฎิพร งานนี้สาวออยหวั่นคนเข้าใจผิด รีบออกมาโพสต์ภาพลงใน ไอ จี Story พร้อมเขียนข้อความว่า นี่ไม่ใช่เพจของออยนะคะ ไม่รู้และไม่ทราบว่าใครเป็นคนตั้ง ไม่ทำแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้คนเข้าใจผิด และคุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่ ออยกด report ไปแล้วนะคะ แล้วหากใครเห็นเพจนี้สามารถกด report ได้เลยค่ะ